สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ นอกจากรถจะสวยแล้วยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนกันได้ยาวๆถึง 60 เดือนเลยทีเดียว Isuzu D-max 2.5 SLX นะคะ รถกระบะปี 2010 ค่ะ รถสวยสไตล์เดิมๆไม่มีชนนะคะ ภายนอกดูดีภายในดูสะอาดนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ด้วยค่ะ ผ่อนเดือนละ 4,300 บาท 60 งวดนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 169,000 บาทค่ะ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่นะคะ มีล้อแม็กขอบ 17 ค่ะยางยังดี พิกัดดูรถสวนสยามมีนบุรีเลยค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสายตรงกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ เน้นติดต่อเจรจาและนัดดูรถด้วยตนเองก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ